สวัสดีนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ สำหรับ EP นี้นะฮะเดี๋ยวก็มาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะฮะสำหรับ คนที่ นกคนที่กลัวเสียงตบมือนะฮะแล้วก็จะทำยังไงให้นกมันชินนะฮะ แล้วก็ ฝึกยังไงให้มัน รู้สัญญาณเวลาเราตบมือนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะในกรณีที่มีกรงบินนะฮะ เราสามารถปล่อยนะฮะ ข้อดีของ การใช้วิธีนี้นะฮะ นอกจากที่จะทำให้ นกไม่กลัวเสียงปรบมือหรือชินกับเสียงปรบมือแล้วนะฮะ
Wow.
ก็ยังทำให้นกแข็งแรงด้วยนะฮะแล้วก็ จะทำให้นกสดขึ้นนะฮะ นกมันสบายตัวแล้วก็สบายใจสดขึ้นเร็วนะฮะลองใช้วิธีนี้ลองไปใช้กันดูนะฮะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็ให้เพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันก็แล้วกันนะฮะ
Wow.
สำหรับมือใหม่นะฮะอยาก จะ รู้วิธีอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะฮะแลกเปลี่ยนความรู้กันหาก ถ้ามีวิธีแก้หรือช่วยได้ก็จะมาลงคลิปให้ ทุกคน ผู้ติดตามทุกคน ได้ลองใช้กันดูนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ก็วิธีนี้นะฮะก็ มา เสนอเพื่อนๆหรือว่าน้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงนกหัดแต่งนกนะฮะเป็นวิธีนี้พาไปใช้กันได้นะฮะแต่ในกรณีที่นกยังไม่คุ้นหรือว่านกยังไม่ไล่ตามเราหรือว่า เป็นนกที่ ยัง ไม่ได้นิ่ง แบบเล่นได้แบบนี้นะ แล้วก็ ขอแนะนำให้ใช้หนอนนกนะฮะหนอนนก ซื้อมาไม่ต้องให้กินเยอะนะฮะสำหรับนกแข่งนะฮะสำหรับนกแข่งนี้ให้กินวันละตัวหรือ2ตัวก็พอนะฮะแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะพยายาม ไล่เล่นไปนะฮะ แล้วก็ ในกรณีนี้นะฮะไม่แนะนำให้ใช้กับลูกป้อนอายุน้อยๆนะฮะ ถ้าจะใช้จริงๆก็ ให้ใช้เป็นลูกป้อนที่ แข่งได้แล้วนะฮะเป็น นกที่เราแข่งนะฮะเป็นนก ที่อายุดีสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันจะทำให้นกจะจิกหางนะฮะแล้วก็ดุ นะ เวลาขึ้นดาวนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่ มีปัญหายังไงนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะเพื่อนๆ FC แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะใช้ได้หรือว่าไม่ได้ยังไงนะฮะแต่ ในที่ผมลองดูนะฮะวิธีนี้ก็มันช่วยได้เยอะนะฮะทำให้นกนิ่งขึ้นบนราวแล้วก็ มีดอก ง่ายขึ้นเรียกมานะฮะตามสเต็ปที่หัดไปนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็ขอฝากวิธีนี้ไปลองดูให้เพื่อนๆลองดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย